สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับบินเดินทางมาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับต้องบอกว่าสถานที่ที่บินพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากเลยที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนั่นคือนี่เลยครับวัดลำพญาจังหวัดนครปฐมนะครับสาเหตุที่บินมาที่วัดนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ตั้งของตลาดน้ำวัดลำพญาซึ่งที่นี่เขาบอกว่าโอ้ยมีสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งของกินแล้วก็มีของที่ระลึกด้วยนะครับที่นี่เขาบอกว่าเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะครับวันนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะนำคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวของที่นี่คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วงั้นตามไปกันเลยไป
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
มาเริ่มกันที่โซนแรกนะครับเมื่อมาตลาดแห่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับโซนนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนแพโซนแพเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนที่มีอาหารต่างๆมากมายนะครับทั้งของดีของจังหวัดนครปฐมเองนะครับรวมถึงของที่สามารถจะมานั่งทานกันได้นะครับทั้งช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าในโซนแพเนี่ยมีอาหารอะไรที่น่าชิมนะครับแล้วก็มีอาหารอะไรที่ควรจะซื้อกลับไปที่บ้านบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาร้านแรกครับที่จะแนะนำวันนี้นะครับเรียกว่านอนครปฐมนะครับพ่อบินเห็นแล้วนะครับสินค้าที่วางจำหน่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากหมู
ถูกต้องค่ะ
นครปฐมเนี่ยหมูขึ้นชื่อเลยใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนเลยที่นี่เราขายอะไรบ้างครับที่เป็นผลิตภัณฑ์จากหมูเนี่ยฮะ
ครบเรื่องหมูเลยค่ะ ก็จะเป็นหมูหวาน หมูสวรรค์
ครับ
กุนเชียง หมูทุบ หมูแท่ง หมูแผ่น มีครบเลย
โอ้อะไรที่ขายดีที่สุดครับที่มาแล้วพลาดไม่ได้
อ่าถ้าพลาดไม่ได้จะแนะนำเป็นตัวหมูสวรรค์กับหมูหวานค่ะ
หมูสวรรค์กับหมูหวานทางร้านนอนครปฐมเนี่ยครับขายมากี่ปีแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า ถ้าตัวนี้เริ่มต้นคุณแม่เป็นคนเริ่มค่ะ
ครับ
ทำตั้งแต่นี่เกิดก่อนที่นี่จะเกิดอีก ตอนนี้ยี่สิบห้า
โอ้
แล้ว ก็คือเกือบ
โหเกือบสามสิบปีคิดว่าอันไหนคือจุดเด่นของนอนครปฐม
สามสิบ ปีอะค่ะ ใช่ เรื่องรสชาติค่ะ
ครับ
ที่แตกต่าง แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสูตรของเราเอง ก็จะไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อ งั้นเดี๋ยวลองชิมหมูสวรรค์ละกันเพราะหมูสวรรค์เนี่ยขายดีที่สุดเลยใช่ไหม
ชิมได้ ได้เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อหมูล้วนค่ะ
หมูของเขาเนี่ยครับไม่ได้หวานมาก นะครับแล้วก็มีความหอมจากเม็ด
เม็ดผักชี
เม็ดผักชีอืมอันนี้ขายดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็น เป็นตัวรสชาติกลางๆ
อืม
หวานเค็มกำลังดี แล้วก็
หวานเค็มกำลังดี
ใช่ หรือว่าถ้าอยากนุ่มก็จะมีตัวแนะนำ หมูแท่งนิ่ม
หมูหวานแท่งนิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็หมูหวานแผ่น
อ่ะอันนี้ไม่เคยกินเลย
ถ้าตัวเนี้ย
เอา
present เลย เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถพูดได้เลยว่าเป็นเจ้าแรกของนครปฐมเลยค่ะ
present เลย เจ้าแรกของนครปฐมนะครับที่ทำหมูหวานแท่งนิ่ม
ใช่ค่ะ
อืมเหมือนเอาหมูเนี่ยมารวมมาอัดเป็นแท่งแล้วก็มีความนุ่มที่สำคัญมันจะมีความมันด้วยนะ
ใช่ค่ะ ก็จะมันหน่อย
กินแล้วรู้สึกมันมันหวานหวานเค็มนิดๆหน่อยๆแต่คนละรสชาติกันอันนู้นน่ะจะออกแนวแนวแข็งๆแต่เนี่ย
<chuckles> คนละรสชาติกัน
จะนุ่มๆนะครับแล้วก็มีความมันของหมูได้กลิ่นหมูชัดเจนเลยนะครับมีหลายคนนะครับก็บอกว่าชอบกินหมูหยองก็มีนะครับชอบกินหมูทุบหมูทุบนี่ก็มีเหมือนกัน
จะนุ่มกว่า ใช่ มีค่ะ
หมูทุบเนี่ยของเราเนี่ยมีสูตรยังไงไหมแตกต่างที่อื่นยังไงไหมครับหมูทุบ
อ่า ถ้าหมูทุบก็คือของเราจะไม่เค็มจัดค่ะ
ไม่เค็มจัดงั้นเดี๋ยวผมขอซื้อหมูทุบแล้วกันหมูทุบมีขายแบบไหนบ้างครับ
หมูทุบก็จะมีเป็นแบบกล่องก็มีค่ะ
แบบกล่องแบบนี้อ๋อกินง่ายแล้วก็มีแบบ
ใช่ค่ะอันนี้แปดสิบ อันนี้แบบผูกเพิ่งผูกใหม่เลย
แบบถุง
หรือว่าถ้าอยากขึ้นเครื่อง เผื่อขึ้นเครื่องไปฝากแบบแพ็คก็จะง่ายเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็สะดวกเพราะว่ามันมันแบนๆเนาะมันแบนๆแล้วก็ไม่มีอ่าจัดเก็บง่ายนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเผื่อ เผื่อจะส่งฝากอะไรใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาเป็น เอาแบบเป็นกล่องแล้วกันนะครับจะได้ทานง่ายเอาหนึ่งกล่องครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนะ
ในโซนแพของตลาดน้ำวัดลำพญาเนี่ยนะครับยังมีโซนนี้ครับเดินผ่านก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรือฮะยังมีอยู่เลยนะครับภายในแพแห่งนี้มีอยู่ด้วยกันห้าลำนะครับซึ่งแต่ละลำเนี่ยก็จะขายอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะครับตั้งแต่ที่ผมยืนดูมาเนี่ยนะครับก็พยายามสังเกตนะครับเวลาสั่งเนี่ยสั่งยังไงเวลาส่งของเวลาส่งเงินเนี่ยทำยังไงเขาบอกว่า อันเนี้ยมีมามานานมากนะครับแล้วก็นี่ครับเวลาเขาส่งกันก็เนี่ยฮะเหมือนจะใช้เป็น ภาชนะพิเศษที่ทำขึ้นมานะครับเออแล้วก็ส่งของกันไปในนั้นก็จะมีเงินแลกกลับไปอย่างเงี้ยครับทีนี้ตรงนี้นะครับที่เห็นก็จะมีราชากุ้งทอดก็จะขายพวกกุ้งชุบแป้งทอดนะครับเป็นแผ่นๆมีขนมหวานนะครับแล้วก็มีทอดมันปลากรายนะครับมีปอเปี๊ยะทอดมีหมูสะเต๊ะด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาอุดหนุนกันสักนิดนึงนะกุ้งทอดขายยังไงครับ จานละห้าสิบเอาหนึ่งจาน ต้องลงไปข้างล่างไหมไม่ต้องเนาะ หยิบยื่นกันอย่างนี้เลยคล้ายๆกับสวิงครับ ช้อน ช้อนเงินแล้วก็ช้อนของกันแลกกันตรงนี้อ่าเราก็ส่งเงินไปหยิบของแล้วก็รอเงินทอน ขอบคุณนะครับขอนี้กลับบ้านได้ไหม ไม่ได้เหรอเออ เดินมาบนแพเนี่ยนะครับต้องเห็นว่าคุณผู้ชมนะฮะนี่ด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับจะติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับซึ่งตลอดแนวเนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับแล้วก็เป็นโต๊ะนั่งสำหรับใครที่มาทานอาหารที่นี่นะครับเขาจะมีบริการโต๊ะนั่งให้นะครับที่สำคัญเขาบอกว่าสามารถที่จะไปซื้ออาหารจากร้านอื่นๆเนี่ยแล้วก็ไปนั่งทานได้เลยนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ฟิกนะครับแล้วก็เดินผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นอาหารหลากหลายมีทั้งอาหารทะเล จากพื้นที่ภาคใต้ก็มีนะครับจากสุราษฎร์จากเพชรบุรีก็เอามาขายกันที่นี่ดังนั้นมาที่นี่จะมีอาหารที่หลากหลายจริงๆนะครับ อีกหนึ่งสินค้าดีของจังหวัดนครปฐมนะครับก็ต้องยกให้ส้มโอเลยนะฮะ
จ้ะ
ต้องถามคุณแม่นิดนึงว่าส้มโอที่ขายอยู่ที่เนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ยเนี่ยสีขาวๆเนี่ย
มี มีพันธุ์น้ำ เอ๊ย ขาวน้ำผึ้งกับขาวใหญ่
ขาวน้ำผึ้งกับขาวใหญ่
จ้ะ
สองพันธุ์นี้จะแตกต่างกันยังไงครับ
ข ขาวน้ำผึ้งเขาจะหวานนิ่ม ของเขา เขาใหญ่เขาจะหวานกรอบ
หวานกรอบ
หวานกรอบเปรี้ยวนิดหน่อย
อ๋ออันนี้ที่เห็นอยู่คือขาวขาวใหญ่หวานกรอบ
เขาใหญ่ จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ
อมเปรี้ยวอมหวาน
ไม่ขม
ไม่ขมรับรอง
ครับ แล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานเหมือนอย่างคุณแม่บอกนะฮะและสีแดงๆเนี่ยฮะ
อันนี้ของปากพนัง
อืม
ปากพนังเขาส่งมาให้จริง ๆค่ะ
มาขายตรงนี้เลยฮะ
เขาส่งเคอรี่มา บางทีก็มาไปรษณีย์ทีละ ห้าสิบ
อืม
ลูกมั่ง
อันนี้พันธุ์อะไรฮะ
อันนี้เขาเรียก ข ไอ้นั่นทับทิมสยามค่ะ
ทับทิมสยาม
จ้ะ
เห็นไหมครับว่ามาที่นี่ที่เดียวสามารถที่จะซื้อสินค้าจากพื้นที่ต่างๆได้ทั่วประเทศเลยนะนครศรีธรรมราชก็มีที่สมุทรสาคร
อัมพวา
อัมพวาก็มีอยู่ที่นี่
นครชัยศรี
นครชัยศรีนะมาได้นะครับมากินส้มโอที่นครปฐม
จ้ะนครชัยศรีก็มี
ไอของร้านป้านี่ขายอะไรบ้างเนี่ยฮะ
ขายก๋วยจั๊บ ขาย ขายหอยทอด แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ตลาดน้ำเปิดน่ะค่ะ ปี สี่สอง
ปีสี่สองอ๋อ
วันที่ห้า กันยา
วันที่ห้ากันยาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
จ้ะ
คือป้าเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยตอนนั้นที่ขายอยู่อ่ะแล้วตอนนั้นตอนที่ขายเนี่ยอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ใช่ๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในเรือ
อ๋ออยู่ในเรือ
ค่ะ
อืมเมื่อก่อนเนี่ยก็คืออ่าเรือเนี่ยจอดเป็นลำเป็นลำไปหรือว่าต้องแจวผ่านไปผ่านมา
ใช่ ไม่ จอดกับที่เลย
จอดกับที่เลย
จ้ะ
ครับแล้วตอนหลังเขาก็มาสร้างเป็นแพ
เอาแพ ใช่
ของเราเนี่ยมีความพิเศษจากกว่าร้านอื่นยังไงครับหอยทอดร้านเนี้ย
สูตรของเรา คือจัดทำเอาเอง
ทำเองคิดเอง
ใช่ใช่
นี่หอยนี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีก็ใช้หอยตัวขนาดนี้มาเลย
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็ใช้ห้อยสดค่ะ ไม่เคยใช้หอยแห้ง
ใช้หอยสดตลอด
จ้ะ
ครับเครื่องปรุงล่ะครับเครื่องปรุงต่างๆนี่
อ๋อ เครื่องปรุงนี่ที่บ้านก็นี่เองค่ะ เคี่ยวเอง
เคี่ยวเองหมด
ใช่ น้ำจิ้มนี่เคี่ยวเอง
ทำเองหมด ก็การันตีได้เนาะเพราะว่าขายมา
ใช่
ตั้งแต่ตลาดเปิด
ยี่สิบห้า ใช่
ยี่สิบห้า ปีแล้ว
จ้ะ
อันนี้ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งก๋วยจั๊บทั้งหอยทอดเนี่ยขายมาตั้งแต่ดั้งเดิมอ่าปัจจุบันนี้คนมาเที่ยวมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเทียบกับในอดีต
ใช่ จ้ะ มากค่ะ มาก ตอนนี้มาก
มาก ครับ
แต่ว่าตรงช่วงโควิดอะจะไม่ค่อยมีคน
ครับทำให้รายได้ของป้านี่โอเคไหมครับมาขายที่ตลาดอย่างนี้
มันก็สมัยก่อนคนที่บ้านเราทำงาน มันก็ มันก็โอเคนะ ของมันถูก
ครับ ครับ
คราวนี้ตอนเนี้ยถามว่าทุกอย่างอะมันก็ขึ้นหมด
ครับ
ก็พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้
จ้ะ
ครับเอ่อ
อืม
งั้นโปรโมทร้านหน่อยชื่อร้านอะไรครับนี่
อ๋อ เรือมาศ ส.เจริญค่ะ
อ๋อเรือมาศสเจริญ
สองร้านเลยค่ะ
สองร้านเลยนะครับงั้นคุณผู้ชมที่ผ่านมาผ่านไปมาเยี่ยมตลาดแห่งนี้อย่าลืมแวะที่เรือมาศสเจริญซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจ้าดั้งเดิมเจ้าแรกเจ้าเก่าเจ้าแก่ของที่นี่จริงๆนะครับโหน่ากินมากเลย
โอเค ค่ะ เจ้าแรก ค่ะ <chuckles>
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่มาตลาดน้ำแห่งนี้นะครับนอกจากจะมาจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ปลอดสารเคมีแล้วเนี่ยนะครับนี่ครับยังมีจุดของการกินข้าวรับประทานอาหารนะครับของใช้ต่างๆก็มีแล้วก็นี่ครับที่ผมยืนอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับก็คือเป็นขนมปังเขาบอกว่าสามารถที่จะซื้อนะครับแล้วก็ให้ปลาสวายในนี้เนาะราคาก้อนละยี่สิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปให้อาหารปลานะครับว่าปลาที่นี่เนี่ยจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับมาแล้วนี่ครับมารอแล้วขนาดยังไม่หย่อนอาหารลงไปนะครับดูสิฮะมารอกันเต็มเลยปลาสวายนะครับที่นี่ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่สามารถมาร่วมทำได้นะครับอย่างที่บอกไว้ตรงนี้ก็คือแม่น้ำท่าจีนนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยเรือสัญจรผ่านไปผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถามป้าเขาบอกว่าที่นี่นะครับจะมีจุดสำหรับลงเรือด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะไปไหว้หลวงพ่อเปิ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดนครปฐมก็จะล่องไปตามแม่น้ำท่าจีนนะครับหลังจากนั้นก็จะกลับมานะก่อนที่จะขึ้นมาสู่ตลาดน้ำลำพญานะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของเรือที่จะใช้ในการล่องไปนะครับก็ขึ้นไปนั่งได้มีเก้าอี้มีโต๊ะนะฮะแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆชมทัศนียภาพที่สวยงามนู้นเหมือนลำนู้นนะมาแล้วครับมีคนเต็มเลยนะ ถัดจากด้านล่างนะครับมาถึงด้านบนนะครับก็บอกว่าเป็นศูนย์ในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของชุมชนนะครับจึงทำให้พอมาโซนนี้นะฮะก็จะเห็นว่าโอ้โหจะมีสินค้าต่างๆมากมายโดยเฉพาะพืชผักต่างๆและที่สำคัญคุณผู้ชมครับราคาเนี่ยเป็นกันเองมากๆนะครับราคาถูกมากผักเนี่ยนะฮะเป็นผักสดๆนะครับของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนแล้วก็นำมาขายที่นี่นะครับราคาเลยเป็นราคาที่มิตรภาพนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าใครต้องการจะซื้อพืชผักต่างๆเพื่อนำไปประกอบอาหารกินที่บ้านนะครับนอกจากจะมาทานข้างล่างเหมือนที่แพเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะก็สามารถขึ้นมาซื้อได้ข้างบนนี้นะครับก็คือที่ตลาดน้ำลำพญาเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับที่น่าสนใจครับ มาดูมีอะไรน่าสนใจไหมนี่ขนุน
ครับพี่ หวานมากเลยครับ
ขนุนหวานมากเป็นขนุนจากที่ไหนก่อนครับพี่ครับ
ชิมได้เลยครับ เอ่อของนครชัยศรีครับ
นครชัยศรีเลย
ครับพื้นที่นี้เลย
พื้นที่นี่เลย
มันมันเป็นพื้นที่นี้เลยครับ
โอ
มัน้เป็นพันธุ์ที่เอ่อปลูกของนครชัยศรีเนี่ยมันเป็นพันธุ์เหลืองบางเตย
ลักษณะเด่นของขนุนของนครชัยศรีเนี่ยคืออะไรพี่
ลักษณะเด่นก็คือความหวาน
ความหวานของมัน
อันดับแรกเลยคือความหวาน
ครับ
และสีสวย
สีสวยสีเหลืองอะนะโอ
ใช่เหลืองแล้วอร่อยอร่อยมาก
้ อันนี้พี่ขายมานานหรือยัง
เพราะนั้น ตั้งแต่ตลาดเปิดๆครับใช่ลองชิมเลยครับ
ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยเหรอฮะ โอ้ขายขนุนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับขนุนกับสับปะรดแต่อันนี้สับปะรดคนนิยมชิมมาก
ครับ ขนุน จนไม่พอขายแล้วนี่หมดไปแล้ว
มัน ใช่ใช่มันเป็นภูแล
มาไม่ทันนะฮะ
มันเป็นหัวเล็กๆอ่ะหัวเล็กๆภูแล
หัวเล็กๆนะครับแต่เดี๋ยวลองมาชิมขนุนดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ใช่อร่อยเยี่ยม
ขนุนนครชัยศรีอืม เหลืองบางเตยต้องบอกว่านุ่มนะ
นุ่ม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 
ไม่ได้กรอบไม่ใช่ไม่ใช่ขนุนแบบกรอบแต่ขนุนนุ่มแล้วก็ที่สำคัญพอกัดไปครับแรกเนี่ยหวานฉ่ำเลยนะครับหวานฉ่ำ
ไอไอขนุนเนี่ยมันมีมันมีหลายพันธุ์
อืม
แต่ผมจะแกะก็สามสี่พันอ่ะเพราะว่าขนุนมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีพันธุ์เดียวตลอดคือพันธุ์เนี้ยพันธุ์เนี้ยหมดเราก็จะเอาพันธุ์อื่นมาเสริม
อืม อืม
แต่เราเราจะเลือกพันธุ์ที่อร่อยๆ
อร่อย
ใช่
แล้วบางเตยเนี่ยก็คืออร่อยแล้วของนครชัยศรี
ก็คือเหลืองบางเตยมันคือจะขึ้นชื่อของนครชัยศรี
อืม
อร่อยก็คือ คนจะนิยมอ่ะมีเหลืองบางเตย
ครับ
เอ่อเพชรดำรงเพชรราชาอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมนะ
ขนุนที่อร่อยครับสามสี่พันเนี้ย
ครับ นะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านนี้นะครับร้านน้องนายนะขายทั้งขนุนขายขายทั้งสับปะรด
ครับผมร้านน้องนายครับ ใช่
แต่ที่ขึ้นชื่อเลยต้องอันนี้นะขนุนนะครับแล้วก็
ตั้งอันนี้ครับ อันนี้จะแกะไม่ทัน
แกะไม่ทันเลย
ไม่ทันเลย
มีทั้งเหลืองบางเตยแล้วก็เป็นพันธุ์อื่นๆ
พันธุ์อื่นๆด้วยก็คือจะไม่ซ้ำกัน
นะครับแต่เป็นของ ในจังหวัด
ใช่ครับ
นะครับของนครปฐมนั่นเองนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราซื้อสัก
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยครึ่งกิโล
ได้ครับ
ครับ เดินมาต้องบอกว่าสินค้าเยอะจริงๆหลากหลายนะครับตะการตามากแต่ว่ามาถึงร้านนี้ครับต้องสะดุดฮะนี่ครับ นี่คือเมี่ยง นี่คือเมี่ยงเมี่ยงคำลำพญานะครับเป็นเมี่ยงสูตรโบราณใช่ไหมครับทำไมต้องเก่าแก่เลยอันนี้เปิดมานานหรือยังครับมาขายนานหรือยัง ยี่สิบกว่าปีแล้วประเด็นก็คือว่าทำไมต้องใส่ถุงใหญ่ขนาดนี้ครับพี่ อ๋อ ไอ้ไอ้สะดุดตาแล้วนี่ขายด้วยไหมเนี่ย สองร้อยบาทข้างในนี้เป็นใบ ใบชะพลูใช่ไหมครับอ๋อ ปลูกเองด้วย เป็นใบชะพลูที่ปลูกเองนะครับเป็นเกษตรกรในพื้นที่นะครับ อืมนี่ ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบกลีบบัวเป็นเมี่ยงกลีบบัวนะครับอันนี้ก็ใช้ต้องบอกว่าใช้ของในพื้นที่ด้วยไหมครับกลีบบัวก็บัวก็ปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมสะดุดตาจริงๆนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะมาซื้อเมี่ยงคำลำพญาเพราะว่านอกจากจะดูสีสันสวยงามน่ารับประทานแล้วดูสิครับถุงเยอะมากเลยอันนี้ขอได้ไหมพี่ หยิบไปเลยแล้วก็ทิ้งตังค์ไว้ด้วยสองร้อยว่างั้นโอ้เราเอาหยิบไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ หลังจากที่เราอิ่มท้องแล้วนะครับหรือว่าซื้อของกินบริเวณด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับมาอีกโซนหนึ่งครับอันนี้เป็นโซนของฝากนั่นเองนะครับก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นเนี่ยฮะเป็นผลิตภัณฑ์จากสารผักตบชวาบ้านคลองนกกระทุงนะครับด้านนี้ก็จะมีหมวกต่างๆนะครับรวมถึงเป็นสินค้าแฮนด์เมดก็มีนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เขาบอกว่าเป็นของที่ระลึกที่สามารถจะซื้อฝากไว้ได้หลังจากที่เยี่ยมชมตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับมาที่เดียวได้ครบเลยนะครับทั้งของกินทั้งของฝากที่ตลาดน้ำวัดลำพญานั่นเองนะครับ
สำหรับวันนี้บินและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ